อาจารย์ กรรมการประกวดพระในวันที่ 6 เมษา ตัดออกหลายคนไหม
ตัดออกหลายคนครับ
ฟังนะครับ กรรมการที่ถูกตัดออกที่ไม่ถูกเชิญนะครับ ตอนนี้เราไม่กล้าพูดต่อหน้านะครับ นี่เราประกาศให้ FC รู้เลยว่าทำไมเราไม่เชิญกรรมการบางคน หรือเราบางคนหายไป
เพราะว่า บางคนก็มีปัญหา
ครับ
บางคนก็เที่ยวแจกรางวัล สุ่มสี่สุ่มห้า
ครับ
โดยชนิดเราเตรียมไว้ แล้วพระอะไรเขาก็ให้รางวัลที่หนึ่ง เราก็ให้ไป2 ใบ 3 ใบด้วย
ครับ
อย่างเขาได้ใบเดียว
ครับ
ให้เขา2 ใบ 3 ใบ เราไม่ตายอ่ะ ถูกไหม
ครับ
ถ้วย ใบละกี่ตังค์
อ่า ครับ
มึงให้เขา3 ใบนะ
ครับ
กูก็ไม่เหลือเที่ยแล้ว
ตรงๆเลย
ค่าตัวมันก็ ไม่เหลือแล้ว
ครับ
ถูกไหม เป็นพระ อย่างช่วงเศรษฐี เป็นพระสามองค์กูก็ตายหาแล้ว
ครับ
ถูกไหม <coughs> องค์ยังไม่ใช่ถูกบาท
ครับ
ถูกเมื่อไหร่ <coughs> คุณลองไปถามพระท่านได้ ตักเทียนดิ
ครับ
มันไม่เรียกคนองค์ละเป็นแสนเป็นล้านเลย เซียนใหญ่ <coughs> ที่มีเขาอะนะ เขาขายสมกอ พิมพ์เจ้าเงาะไป50 ล้าน
ราคาคุยบ้าง
ไอ้คุยไม่คุยไม่รู้แต่เขาพูด เขาเป็นปีแล้วนะเขาขายเลยเป็นปีแล้ว
เขาขายได้เป็นปีแล้ว
เราก็ ไม่เห็นนะ
ครับ
แต่ ข่าวก็ลือโอ้โห
ครับ
เราก็ถามว่า มันทำไมถึงเรียกเจ้าเงาะ
ครับ
ปรากฏว่า พระองค์ที่เขาได้มาเนี่ย มันขี้กูมาจับหมดใช่ไหม
ครับ
เขาก็ไปแคะ แล้วแคะออกมา พอหมดแล้วมันจะเห็นปากเห็นจมูกเห็นตา
ครับ
เขาเรียกว่าถอดรูปมา
อาจารย์สวยๆแบบกว่าแบบนี้อาจารย์ก็มี
โอ้เยอะแยะ มันจะม้วนนะเดี๋ยวเจอหน้าก่อน เอาอย่างที่ว่าเนี่ย
มีหน้ามีตา
มีตา มีจมูกมีปาก
คมกริบเลย
ผมคิดเลย
ครับ
ก็มันกูเดียวโอ้โหมันเยอะแยะมันไม่ได้มีพิมพ์เดียวนี่
ครับ
กูนี่นะมี100 กว่าพิมพ์นะ
กุเดียวอะนะ
ใช่
แล้ววัดอื่นๆก็ยังมีอีกเยอะ